สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ ก็สำหรับคาบนี้เนาะกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ ห้า วสองสามหนึ่งสองหนึ่งเนี่ย ครูจะให้เราทำแบบฝึกหัดเนาะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดแรกสำหรับเรา โดยแบบฝึกหัดเนี้ยจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ซึ่งเราได้เรียนในคาบที่แล้วนะคะ โดยสำหรับแบบฝึกเนี่ยมันจะมี สิบห้า ข้อด้วยกันแบ่งเป็น สอง ตอน สิบห้า คะแนนนะคะสำหรับตอนที่หนึ่งเนี่ยให้เราเปรียบเทียบความแตกต่างของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกันในภาวะต่างๆอันดับแรกเนี่ยภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันกับภาวะพึ่งพาเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร สองก็คือภาวะล่าเหยื่อและภาวะปรสิตเหมือนกันและต่างกันอย่างไรสามก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆในระบบนิเวศในรูปแบบใดที่ทำให้เกิดความสมดุลของระบบนิเวศนะคะ อันนี้จะเป็นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เราอธิบายหรือว่าเปรียบเทียบนะคะ ทีนี้สำหรับตอนที่สองเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าการนำตัวเลขเนาะกขคงจเนี่ยมาใส่ในช่องเนี่ยมาใส่ในฝั่งนี้เนี่ยเนาะ โดยให้เราเลือกตัวเลือกเนี่ยกขคงจเนี่ยสามารถเลือกได้หลายครั้งนะคะ อันนี้ครูแค่มาชี้แจงเกี่ยวกับการทำแบบฝึกนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำได้ หากเราทำแล้วรู้สึกไม่เข้าใจหรือจำเนื้อหาที่เราเรียนไม่ได้ก็สามารถย้อนกลับไปดูใบความรู้ที่ครูแนบไว้ด้านล่างนะคะสำหรับคำนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์